มีคูบาบีข้างล่างครับเฮ้ยมีมีจี๊ปเลยมีจี๊ปเลย
โอเค ไม่จิ๊บไม่จิ๊บ เอาคุปอาบีไหมล่ะ
ระวังนะเผื่อมีคน เอ่อมีคนไปจิ๊กซอว์ไอตี้ไปจิ๊กซอว์เดี๋ยวเราอ้อมไป
ไม่มี
ยิงเราไม่ได้หรอก ขึ้นรถขึ้นรถ
จอดพี่เอาคันนี้หน่อย
Marked a location.
พี่ไม้โค โอเคโอเค กำลังจะถามเลย
อืม
เนี่ยเลื่อนรถอีกแล้วขนาดว่ารถจอดแล้วเนี่ยจอดแล้วเนี่ย
ระวังระวังตรงเออรถฮอกนะรถฮอกนะ รถฮอกรถฮอกรถฮอก ระวังด้วยระวังด้วย
รถแรงแล้ว
จะจอดแล้วคันนี้จอดแล้วคันนี้โดนยิงโดนยิงตี
ไม่เอาไม่เอา เอ้ย
ไม่ให้แสงไม่แสง รถเขาแรงว่ะพี่
แข่งเป้าแข่งเป้า
เฮ้ย
ยังไม่ได้เปิด
เฮ้ย
บอทนี้ของข้า
เจ็บนี้อีกนาน
รอดูเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหันว่าโคตรเร็ว
อุ้ยอุ้ยเจ็บนี้ไม่รู้
อ่า
เบอร์หนึ่งหันโคตรเร็วเมื่อกี้
พี่ไม้พี่ไม้มีอะไรจะบอก
อะ อะไรนะ
I got supplies.
เนี่ยบอกไปแล้ว
โอ้ไม่เอานะ
ปืนในตำนานพี่ไม้ปืนในตำนาน
เอาเลย
อ่ะ
พี่ไม้เลยนะเว้ย
ปืนปืนสุดที่รักพี่ไหม
ฮะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
พี่ไม้พี่ไม้รักมากเลย
ได้ ยูเอ็มพีแล้ว
ถ้าได้ M M เจ็ด
เฮ้ย
พี่จะโอเคกว่า
โอ้ยไม่สั่นเลย
อะไร
หมวกหมวกมันนิ่งนิ่งจริงพี่
เสียงลมมีไหมคอมลมดังไหม
หมวกคือดีอ่ะ ผ่านที่ไหม
สวยสวย
อีกตัวนึงอีกตัวนึงบนรถสวยหมดหมดผม
พี่ไม้ชุบได้
มามามาขับมานี่ขับมานี่ขับมานี่มานี่มานี่มุมนี้มุมนี้
ชุบยูโรก่อนยูโรจะยูโรเจ็บ ข้างหลังมี
มาแล้วมาแล้ว พี่ไม้รถระเบิดระวัง สวย
เดี๋ยวผมดูข้างหลังนะ
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วยูโรยูโรอยู่นี่
โอ้ย
อยู่นี่
ไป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 
เดี๋ยวนะ เออ
อย่าล้นอย่าล้น
ผมขับให้
รถพี่จะระเบิดแล้วว่ะคอมเนี่ย
พี่ไม้
Marked a vehicle.
พี่ไม้เล่นนะยูโรชุบ
มันยิงไม่ได้หรอก
มาแล้วมาแล้วเริ่มวิ่งมาแล้ว
ไอสัตว์หน้ายิงกู
เดี๋ยวพี่โรชุบน้อง
Awesome.
อุ๊ย
ยิงยิงต้นไม้ยิงต้นไม้
โอ๊ยสวย
ต้นไม้แตก
สวยสวยเอามันเอามัน
ยังอ่อนไปสัตว์ตายวงนะ
ตายวงนะตายวงนะ เออ
บ้านแพงนะ
เฮ้ยมีรถมีรถคอม
เฮ้ยทำไมมันเหาะอยู่อย่างนั้นวะ
เออรถมันลอยอยู่อ่ะ
เฮ้ยมีคน
เฮ้ย
ขึ้นชั้นสอง ฝั่งนู้นด้วยพี่โรเรามา ข้างหลัง
เอ้ยรถมา
ข้างหลังเลยรถมา พี่ไม้มันอยู่ข้างหน้า นี่
Watch out!
ได้ได้ได้
ยัดกับผมหนึ่งสองสาม
ไป
มันไปข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังบ้าน เอายาน้ำแป๊บ ไปบ้านหลังนู้น
โดดโดดโดด
ไอตัวไอตัวนี้โดดตัวนี้โดด ไปพี่ไม้ ตาแมว <laughs> ผู้บ่าวกินแมวปะเนี่ย เฮ้ยไอ
ลองไปนะลองไปนะหลังน้ำหลังน้ำ
พี่ไม้พี่ไม้ทำให้หน่อย ไม่ยอมไป โอ้ไอเฮียกะทิ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โดนอีกแล้ว อ่าอ่า ผมไปห้องเล็กผมไปห้องไหนห้องไหนห้องไหน
ได้ได้
นี่นี่ไม่ใช่ห้องไหนหลังกล้องหลังกล้อง มันมีตัวค้ำอยู่อ่ะ
ได้ได้ได้ มันนอนอยู่หลังห้องน้ำด้วยตัวหนึ่ง
ทำให้หน่อยพี่
ได้ได้ได้
ออกให้หน่อย มาละ
คุณตี้ไหมเนี่ย
ลากวงแล้วลาก
โอเค
ซ้ำหลานกูเหรอไอสัตว์
ลากคอ
ฮะ อะไรวง ไปเก็บเกาะก็ไม่ได้ สวย ตรงไหนพี่
อ่าตรงนี้คอน
Watch out!
ตัว เอ ดับเบิลยู ยังอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เจอละ
โอเคตัวนี้มันไม่ชุบกัน
เอดับเบิลยูตัวเนี้ย
Marked a location.
เฮ้ย หัวไปนึง โอ้ยเหี้ยเกาะแตกพี่ไม้ เจ็บแล้วนะมันปั๊มยามันปั๊มยา ระวังมันยังระวังพี่ สวย
ลีลาเยอะไอเวน
เกาะผมแตกอะ ใจเย็นผมยังค้ำไม่ได้นะ
ได้ได้พี่ปั๊มยา
ตรงไหนพี่บอกจุดไหน
อ่าต้นไม้นี้
Watch out!
โอเค ผมปาสโมกล่อฝั่งซ้าย อ๋อ นะผมค้ำให้ สวย <laughs> ปืนใหม่อะ
ใช่ใช่
ปืนใหม่ reload นาน
ที่เมื่อกี้ผมยิงได้สิบตัว
เฮ้ยสิบตัวเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยมันมันขึ้นมันขึ้น buggy กัน
สวย
ไอ้เหี้ยเห็นตัวด้วย รถพี่ไม้พี่ไม้อย่าจิ้มข้างหน้านะพี่ไม้ใจเย็นมีสองตัว
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้
เออเออเออค้ำค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อน เอาการ์ดไปซ้อนดิ เนินแม่งบั๊กการ์ดไปจัดการดิ
เออ
ไหนมาอีกหน่อยมาอีกทีหน่อย
เฮ้ยอ๋อ
สวยสวยสวยกัดกัดเข้ากัดเข้าไปเลยกัดเข้าไปเลย
หน้าพี่ยังอยู่นะ
หมด
ผมเอาไปซ้อนพี่ไหมนะ
สวยสวยสวยหมดแล้ว
ตายตายชุบพังตายละ
ระวังระเบิด
ชุบ
โอเค
นะพี่เน็ตไว้พี่เน็ตไว้
พังตายละ บ่อยเหรอ
จะหมด
เฮ้ยมันมา เอาน็อก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยออกัสโดนยิงน็อกคอม
มีตัววิ่งด้วยนะ
สวยแตก
เล่นก่อนเล่นนี่ก่อน โอ้ยเต็มเลย
โอเคน็อกน็อก
สวยสวยสวย เอาหลังต้นไม้เนี่ยพี่หลังต้นไม้
ตายตาย
สวยโอเค
สวย
อุ้ย ตายตาย
สวย
มีตัวสโมกเข้ามาละมีตัวสโมกเข้ามาตัวสโมกเข้ามา
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
Watch out!
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง หลัง
อุ้ย
โอ้โห
เอากัด
Watch out!
เชี่ยเชี่ย
มันยืนโง่ๆเลย
สวยสวย